สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กัน สาม เหรียญนะครับ ก็ Bitcoin ADA SOL นะครับ ก็ดึกหน่อยเนาะวันนี้นะครับ ก็เอาฐานมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Bitcoin กับอ่า Altcoin นะครับว่าอ่ามันอยู่ห่างกันกี่ก้าวนะครับอ่า จุด Fibo Speed นะครับในโซนสีแดงนะครับ ผมมองว่ามันเป็นจุดรับของในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะซึ่งนะครับจุดที่มันเบี่ยงต่ำลงมาแต่ราคามันไม่ต่ำลงไปตามเส้นสีแดงนะซึ่งมันหลุดเบรกสีแดงขึ้นไปแล้วนะครับนะถึงว่านะครับจุดนี้เป็นจุดฐานที่สองละกันนะครับที่มันหลุดขึ้นไปนะครับมีการวิ่งขึ้นไปจนถึงอ่าตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพัน เท่าไหร่นะ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับนะฐานนี้เลยนะครับไปจนถึง สามหมื่นหกร้อย แล้วก็หลุดลงมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าอ่าลงมา test นั่นเองนะครับหลังจากหลุดขึ้นไปเนาะนะครับในคืนนี้ถ้าถามว่ามี test อีกไหมนะครับก็อาจจะเป็นฐานอ่า เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับซึ่งที่ผมคาดการไว้นะครับเนาะอ่าใครได้ติดตามในกลุ่มชุมชนกลุ่ม อ่ากลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ ทวิตเตอร์ เนาะผมก็ได้โพสต์ไว้ ไว้ตั้งแต่ก่อนมันยังไม่ลงแล้วนะครับว่าวันนี้มันจะลงมาแถว สองหมื่นเก้าพัน กับ สองหมื่น อ่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพัน เท่าไหร่สองร้อยเนาะก็ไปดูกันได้นะนะครับเตือนก่อนอยู่แล้วนะครับนะไม่รู้ว่าได้ประโยชน์อะไรจากการเตือนครั้งนี้หรือเปล่านะครับเนาะก็โดยรวมนะครับนะอยู่ในฐานใหม่แล้วนะครับจุดต่ำสุดก็ยังเป็น สองหมื่นแปดพัน นะครับหนึ่งร้อย จุดสูงสุดนะครับจะเป็น สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะตอนนี้นะครับนะถ้ามันหลุดลงมาในโซนนี้นะครับโซน fibo นะครับนะในเส้นนี้เลยนะครับถ้ามันหลุด สองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับจุดที่ต่ำที่สุดจะเป็น สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับซึ่งนะครับมันมีโอกาสนิดนึงนะครับแต่ผมไม่ไม่ไม่มองขนาดนั้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครอยากลองนะครับก็ใช้ตามแผนนะครับเล่น เอส แอล ไปนะครับนะอาจจะนอนดึกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อันนี้แล้วแต่คนนะครับก็ถ้าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดนะครับอ่า แต่นะครับการเทแรงๆแบบนั้นน่าจะไม่ค่อยมีนะซึ่งนะครับ indicator ต่างๆนะ นะน่าจะลงสุดๆแถว สองหมื่นแปดพันหกร้อย นั่นแหละนะครับนะลงมาหลายเส้นแล้วเนี่ยนะครับ Fibo Speed เนาะกับ Fibo ธรรมดารวมกันนะครับซึ่งทำมาอยู่สองฐานแค่นั้นนะครับอ่านี่นะครับตามฐานเลยนะครับก็ลุ้นนะครับในระยะอาทิตย์นี้ถึงอาทิตย์หน้านะครับในโซนสีส้มนะครับมีโอกาสขึ้นไปแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้านะครับฐานนี้มันจบนะครับถามว่านะครับแต่ละฐานน่ะมันจะมีอยู่นี้นะครับ ฐานที่หนึ่งฐานที่สองนะครับฐานที่สามก็จะยกสูงไปจนถึง สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับนะยกไปทีละฐานเลยนะครับซึ่งนะครับถ้ามันไปถึง สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ในในวันพรุ่งนี้หรือนะครับมะรืนนะครับนะ อาร์ เอส ไอ มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ นะตอนนั้นอยากให้ทุกคนนะครับนะลองลองติดติดตามนะครับนะว่าผมจะไปแจ้งเตือน short เมื่อไหร่นะครับนะถ้ามันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรอ short ได้เลยนะครับซึ่งมันจะอยู่แถวเนี้ยนะครับประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ละกันอ่ะนะครับ ไม่แน่นะครับนะอาจจะอยู่แถวนี้มันอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแต่ถ้าคืนนี้มันเทลงมาในฐานนี้ก่อนแล้วมันกลับขึ้นเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันจะต่ำลงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมันสามารถเทได้นะเพราะว่า เอ็ม เอ มันตัดกันหมดนะครับมันจะไปขึ้นอีกทีนึงประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านู่นนะครับนะ เอ็ม เอ ใหญ่ๆนะครับซึ่งมันอาจจะเทเพื่อให้ อาร์ เอส ไอ ต่ำลงทำให้นะครับการกลับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่มันจะหลุดขึ้นไปแถว สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับทำให้ อาร์ เอส ไอ มันอาจจะถูกลากขึ้นไปอีกทีหนึ่งเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องของหนึ่งวันสองวันข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเตือนเรื่อง short ละกันเนาะนะครับตอนนี้ก็หาเป้ารองไว้นะครับนะหาเป้ารองไว้นะครับเราจะไปยังฐานที่สามละนะครับสำหรับ บี ที ซี เนาะนะครับ ก็ ลุ้นเนาะอยู่ในจุดกึ่งกลางละนะครับนะอ่าอยู่ในจุดกึ่งกลางนะครับเลือกทางนั่นแหละนะครับ อ่าเลือกทางเนาะ ก็ อ่า ถ้าดูจากเป้าแล้ววันนี้คืนนี้ก็น่าจะมีการเทมาเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ถือว่าหนักนะครับก็อาจจะกลับมาที่เป้าเดิมนะ สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบแปด นั่นแหละนะครับมีสองเป้าให้ดูนะครับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ นะครับนะให้ดูเป้านี้ไว้ก่อนถ้าไม่หลุดคือไม่หลุดเลยนะ นะครับเพราะว่าได้เตือนมาแล้วเนาะ นะครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ นะครับให้ดูเป้านี้ไว้นะครับซึ่งมันเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการ retest นั่นเองนะครับ สำหรับ Bitcoin เนาะก็ไม่มีอะไรนะครับนะไม่มีอะไรเดี๋ยวเรารอเป้าต่อไปกันนะครับนะไปตามแนวทางในการเล่นสั้นนะครับอ่า Bitcoin ก็จะประมาณนี้นะครับนะโดยรวมนะครับโดยรวมเนาะอ่าจุดรับของเราผ่านมาแล้วนะครับนะแล้วหลังเส้นสีแดงมันจะอยู่เท่าไหร่นะครับอันนั้นจะเป็นจุดขายใหญ่ละนะครับซึ่งมันเป็นจุดที่เราจะกลับไปที่เดิมก่อนที่มันจะลงมานะครับนะก็คือ สามหมื่นสี่พัน นะครับเนี่ยจะเป็นจุดหลุดฐานสุดท้ายนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับฐานที่หกนะครับจะเป็นราคา สามหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน นะครับเนาะอันนี้ยังอีกไกลนะครับนะอาจจะใช้เวลาการขึ้นนะครับอ่าหลังจากนี้ก็ใช้เวลาอาจจะเป็นเดือนก็ได้นะครับในการขึ้นเนาะนะครับ อาจจะใช้เวลากันเป็นการเดือนเป็นเดือนแหละนะครับแต่โดยรวมมันจะเป็นการขึ้นนะครับและมีเทตลอดทางนะครับเราก็อาศัยเล่นสั้นไปนะครับนะโดยการดูทั้ง เอ็ม เอ RSI เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันละกันเนาะนะครับตอนนี้ก็หาลองไว้นะครับย่อมาก็ลองใครนอนดึกก็ลองนะครับนะแต่ใครจับไว้แล้วก็ เอส แอล ไว้หน้าทุนแค่นั้นเองนะครับเล่นแบบนี้ไปนะครับเนาะถ้าถ้าสมมุตินะครับนะเรา เราไม่ถึงเวลาเล่นอ่ะเนี่ยถึงเวลานอนก็นอนไปเถอะนะครับเนาะเราอย่าเอาตัวเราไปอยู่ในทุกช่วงเวลาของตลาดนะครับนะมีเวลาเมื่อไหร่ใจเย็นนะครับนะราคามันมาหาเราอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนั้นแหละนะครับอาจจะเข้ามาถามผมในกลุ่มก็ได้นะครับในกลุ่ม ไลน์เนาะนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้คำแนะนำไปนะครับเนาะก็เป็นการชี้เป้าฟรีๆนะครับนะเข้ามาได้เลยเนาะมาถามผมไม่ต้องเกรงใจนะครับถามผมได้เลยนะครับอ่ะก็ บี ที ซี นะครับนะหลุดฐานรับของไปละนะครับเนาะก็เป็นฐานที่สองเดี๋ยวมาดู ADA กับ โซ กันนะนะครับซึ่งมันเดินเดินช้ากว่า บี ที ซี เก้าหนึ่งนะครับออคอยนะครับมาดูกันนะครับ นะครับอ่า Fibo Speed นะครับอยู่ในฐานเดือนนี้นะครับอยู่ในฐานเดือนนี้เลยนะครับซึ่งตีมานะครับทั้ง บี ที ซี ADA โซ นะใช้พื้นฐานเดียวกันหมดเลยนะครับนะเราจะเห็นได้ชัดว่า ADA เนี่ยนะครับอยู่ในยี่ฐานที่เขาเรียกว่า แถวแถวนะครับ ฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับนะในโซน fibo ใหญ่นะครับแต่ตอนนี้นะครับถ้าเป็น fibo Speed นะครับอยู่ในจุดรับของนะครับซึ่งนะครับอยู่ต่ำกว่า บี ที ซี เก้าหนึ่ง นะครับก็มาลุ้นกันนะครับซึ่ง อ่ามันมีการลงมา test ครั้งแรกนะครับนะศูนย์จุดเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับเนาะอ่าครั้งที่สองนะครับยกสูงขึ้นมาแล้วนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า ละเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้นะครับถ้า บี ที ซี วิ่งแล้วนะครับเขาก็อคอยก็มีโอกาสหลุดฐานนี้ได้นะครับซึ่ง ADA มันจะหลุดก็คราวนี้ต่ำกว่าเดิมนะครั้งก่อนเป็นเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สี่จุดเก้า เนาะครั้งก่อนเดี๋ยวนะสิบพฤษภานะครับผ่านมาเป็นเดือนละเดี๋ยวนะ สิบพฤษภา อ่านี่นะครับไม่ไม่ใช่สิบ สิบเจ็ดพฤษภานะครับนะอ่าหลุดจากโซนเวลาขึ้นมาในโซนรับของนะครับอ่าแต่นะครับจุดนี้ถือว่าขึ้นมาสูงมันต้องเทลงมาก่อนแต่ตอนนี้นะครับอยู่ในจุดรับของเต็มๆละนะครับถือว่ากลับมารับเพื่อความมั่นใจแล้วกันอ่ะนะครับราคาต่ำสุดในฐานนี้จะเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับสูงสุดจะเป็น ศูนย์จุดห้าห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดรับของยังอยู่ในโซนนี้นะสามารถรับของได้นะสำหรับ ADA ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับถึง ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับอ่าลองดูตามเป้าเลยนะสะดวกตอนไหนนะครับรับไว้ก็ เอส แอล นะครับถ้าเป็น spot เนาะก็ ใช้วิธีแบ่งไม้เข้าเอานะครับนะแล้วเหลือทุนไว้นะครับเผื่อนะครับเผื่อมันลงมาหนักอีกนะครับก็จะได้ช้อนไว้นะครับอันนั้นสำหรับ spot นะแต่ถ้าเป็นฟิวเจอร์เนี่ยแนะนำให้ เอส แอล ทุกไม้นะครับนะจะรับเหรียญอะไรก็ช่างนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุด ศูนย์จุดห้าสี่เจ็ด รอบนี้นะครับนะเป้าที่จะไปก็น่าจะประมาณ ศูนย์จุดห้าแปด ถึง ศูนย์จุดห้าเก้า เพื่อขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะเพื่อขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ระยะยาวนะครับระยะยาวของ ADA นะครับในโซนที่จะขึ้นไปในฐานฐานเดิมที่มันลงมานะครับนะต้องหลุด ศูนย์จุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับถึงจะกลับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ADA ถ้าถามว่าพวก indicator ต่างๆนะมันต่ำหมดแล้วนะครับเนาะมันต่ำหมดทุกตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ยังอยู่ในจุดรับของแล้วนะนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะไปดูโซนบ้างนะครับนะฐานเดียวกันนะครับนะหลักการตี fibo ของผมนะใช้ใช้ใช้การตีหลักสูตรเดียวกันหมดนะครับแต่ฐานมันจะต่างกันนะครับตรงที่ราคาแค่นั้นเองนะส่วนออคอยเนี่ยมันจะตอบได้หมดว่ามันอยู่ในฐานรับของไหมนะเนี่ยจากโซนเวลาเข้ามายังฐานรับของซึ่งถือว่าโซนะครับนะ โซนี่ถือว่าขี้เหร่กว่า ADA อีกนะครับเนาะอ่าถือว่าขี้เหร่กว่า ADA อีกนะครับ ADA ยังมีสูงกว่านี้นะครับนะดูนะ ดู ADA เนี่ยนะครับเนี่ย นะขึ้นไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ ADA ไอโซนะครับนะอยู่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลงมาต่ำอีกนะครับนะก็ยังอยู่ในจุดรับของต่ำไม่ต่ำดู อาร์ เอส ไอ นะสิบสี่นะครับเปอร์เซ็นต์แต่ดู ADA นะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะนะก่อนจะ ยี่สิบเก้า ขึ้นไปถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งโซมันขึ้นไปไม่ถึงเลยนะครับนะ ขึ้นไปไม่ถึงเลยนะห้าสิบเก้านะครับตอนนี้ถามว่าโซอยู่ต่ำไม่ต่ำเลยแหละนะครับนะจุดรับของนะครับมีหลายไม้เลยนะครับนะต่ำสุดในฐานนี้จะเป็นนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับสูงสุดจะเป็น ห้าสิบสามจุดหกหก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถามว่ามีเป้ารับของอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า นะครับแล้วก็ สี่สิบห้าจุดห้าสาม นะครับ ขี้เหร่กว่านั้นก็อาจจะไหลลงมาอย่างเงี้ยนะครับ นะ ไหลมาอย่างเงี้ยเนาะแต่ต้องดู Bitcoin ด้วยนะครับถ้า Bitcoin มันไม่เทมันก็จะกลับขึ้นไปละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดฐาน ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสาม ได้นะครับก็จะไปยังฐานใหม่นะครับระหว่าง ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบเจ็ด เลยนะครับแล้วระยะยาวนะครับ ระยะยาวมีโอกาสนะครับ ขึ้นไป test ที่ หกสิบห้า นะครับ ถ้าผ่านแล้วนะครับนะครับ อาจจะกลับไปเป้าเดิมที่ เก้าสิบอ่าแปดสิบ ดอลนะครับ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ฐานนี้ใครจำได้นะครับ ต่ำแล้วต่ำอีกเนาะหนึ่งร้อย แต่โดนเทหลุดมาตามบิตคอยน์หมดเลยนะครับ ซึ่งนะครับกว่าจะกลับเป้านี้ได้นะครับ ต้องใช้เวลาเนาะ แต่ถามว่าตอนนี้โซต่ำไหมต่ำเลยแหละนะครับนะราคาต่ำเลยนะครับ ก็ดูกันตามโซนเนาะนะนะครับ ก็ อยู่ในจุดเลือกทางของออคอยนั่นแหละนะครับนะถ้าหลุด ห้าสิบเจ็ด ไป หกสิบห้า นะครับ ถ้าหลุด สี่สิบเอ็ด ไป สามสิบสาม นะครับเนาะฐานนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแนวโน้มมันมีโอกาส ขึ้นมากกว่านะครับนะส่วนตัวมองขึ้นมากกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสามเหรียญนะครับที่แนะนำมาดึกๆเนาะนะครับ ก็ไปดูอัปเดตกันได้นะครับถ้ามีอะไรผมก็จะไปแจ้งผ่านชุมชนบ้างในกลุ่มไลน์บ้าง ทวิตเตอร์ บ้างนะพยายามดูเนาะนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ